มาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอเค ได้เวลาส่งเสียงแล้วครับปุ่นเปร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ม
สวัสดีครับ Hello Hello
คลึกครื้นคลึกครื้น
你好 สวัสดีครับ Hello Hello
เอา
Interfan สวัสดีครับ
มี the fan ด้วยวันนี้
ครับผมครับผม
นะฮะต้องบอกว่าทุกครั้งเวลาจบวิมานหนามเนี่ย